ไปไม่ทันอีกเหมือนเดิมเพื่อนๆ เชื่อหรือไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเพื่อนๆ มันเหลือเชื่อไหม ไปครั้งที่สองก็ไปไม่ทันอีกเหมือนเดิม โอ้โห ปวดใจมากๆ กับสามีปวดใจมากๆ บอกนี่มันอะไรกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคย Natalie ค่ะนะ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะเพื่อนๆ นะ ก็มาเจอกันคราวนี้ก็ EP 14 แล้วนะ เพราะว่า ล่าช้าไปนิดหนึ่งนะ ปกติแล้วคือ Natalie เนี่ยจะพยายามทำคลิปอาทิตย์ละ1ครั้งนะเพื่อนๆ คอยติดตามกันนะ ถ้าใครยังไม่เคยกด Subscribe ก็กดนะ กดติดตามมาไว้ กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ เวลามาหรือว่าอยากจะฟังเรื่องต่อของ Natalie เรื่องเล่าชีวิตจริงของ Natalie ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเอาไว้นะคะ ไว้ติดตามกันค่ะ ถ้าใครมาพบ EP นี้ก็คือ EP 14 แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ ก็ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ EP แรกเลยค่ะนะ เป็นเรื่องเล่าของ Natalie ที่เล่าจากเรื่องจริงชีวิตจริงที่ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาค่ะเพื่อนๆ มาถึงนี้ได้แล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวย้อนความไปนิดนึงว่าครั้งที่แล้วเนี่ยจบตอนที่ว่า เล่าเรื่องการใช้ชีวิตของ Natalie กับสามี American สามี ซึ่ง มันก็เป็นอะไรที่ลำบากใจ เป็นอะไรที่ทรมาน แต่ก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคมาให้รอดพ้นไปได้นะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ว่า Natalie apply กรีนการ์ดแล้วนะ แล้วก็ใช้ชีวิตคู่กับเขาก็กระท่อนกระแท่นมานะ ก็ตอนนี้ก็เป็นระหว่างที่ว่ารอว่า ทางสถานทูตเขาจะตอบรับว่าเรียกเข้าไปสัมภาษณ์กรีนการ์ดได้ยังไงนะ แต่ระหว่างที่อยู่กับสามีเนี่ยก็โอ้โหมีเรื่องนะที่ว่าอยากจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งก็คือสามี Natalie เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเขาเคยติดยาเสพติดมาก่อนนะ แล้วก็เขาก็พยายาม คือตอนนี้เขาเลิกแล้ว เลิกตอนที่เรากลับที่มาอยู่กับ Natalie แล้วแต่งงานกันเนี่ยนะ เขาก็เลิกแล้ว แล้วทีนี้อยู่มาได้ประมาณสัก8หรือ9ปีตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเขาเลิกมาได้ประมาณ8หรือ9ปีนะ ก็ คนที่เขาเคยติดยาเสพติดมาเนี่ย ทางอเมริกาเนี่ยเขามีวิธีบำบัดกันก็คือว่าเขาจะมีกลุ่มซึ่งเชื่อว่าตอนนี้ที่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็คงจะทำกลุ่มพวกนี้เหมือนกันก็คือแบบว่าเรียกไปประชุมเรียกไป meeting กัน ทุกวันนะคะให้เจอกันทุกวันกระตุ้น กันให้กำลังใจกันนะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการ therapy คือที่อเมริกาเขาเป็นวิธีการรักษาผู้ป่วยที่ติดยาเสพติดนะว่าให้ทำตัวยังไงซึ่ง สามี Natalie ก็ไปอย่างเงี้ยเขาก็ไป meeting ทุกคืนหรือว่าอาทิตย์ละ2หรือ3ครั้งนะพอหนักๆพอดีๆนานๆหลายปีแล้วเขาก็อาจจะไปอาทิตย์ละครั้งถ้าเขาไม่ได้ไปเลยเนี่ยนะเขาก็บอกว่าถ้าเขาไม่ได้ไปเลยเนี่ยเขาก็จะอะไรอะ บางทีเขามีปัญหาอะไรเครียดมีปัญหาเรื่องความเครียดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเรื่องการงานเรื่องอะไรเนี่ยนะคะเขาอาจจะมีโอกาสกลับไปเสพได้อีกเหมือนเดิมนะ เอาล่ะนะอันนี้ก็คือเป็น สามี Natalie ที่เขาเคยติดยาเสพติดซึ่งตอนหลังนี้เขาก็ เลิกแล้วเลิกได้8-9ปีเราก็ ทำงานนะทำงานก็เขาทำงานได้ดีแล้วเราก็แต่งงานมาแล้วเราก็ช่วยงานเขาได้ดีแล้วก็ พอแต่งงานแล้วเนี่ยนะคะสามี Natalie ก็ทำอีกอาชีพหนึ่งก็คือ ซื้อบ้านเก่าแล้วก็มาตกแต่งแล้วก็ทำใหม่แล้วก็ขายนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยปี 2505 นะรู้สึกว่าการค้าเรื่องการขายบ้านที่ดินโอ้โฮกำลังรุ่งมากเลยเขาซื้อบ้านมาแล้วเขาก็ต่อเติมบ้านทำบ้านนะแล้วก็ขายก็ทีก็ได้กำไร เยอะอยู่เหมือนกันซึ่งเราก็มีส่วนช่วยเขาด้วยนะเขาก็ดีใจว่าแต่เราก็คือต้องช่วยอะนะ เราก็มีความผูกพันกันนะว่า1เขาก็ช่วยแต่งงานให้เรา2เราก็ต้องช่วยเขาทำธุรกิจด้วยเพื่อความอยู่รอดของชีวิตคู่ที่ว่าเราได้คนดีแล้วเราอยากจะอยู่ด้วยกับเขาไปนานๆนะคะทั้งๆที่เขาก็มีผู้หญิงอื่นนะแต่พอมาระยะหลัง Natalie ก็เริ่มทำใจนะว่าโอเคแหละส่วนหนึ่งของเขาไม่ดีส่วนนั้นมีส่วนเดียวส่วนอื่นๆเขาดีหมดการทำมาหากิน การที่ เขา ไม่เกเรเรื่องอื่นนะพอเขาเลิกยาเสพติดแล้วเขาก็ไม่ดื่มเหล้าเขาก็ไม่สูบบุหรี่เลยอะไรเงี้ยทำแต่งานแล้วก็ไปเที่ยวเป็นบางครั้งแล้วก็ติดผู้หญิงนะเราก็ให้อภัยเขาเพราะว่า เขาก็คนเราก็ต้องมีคิดไปจริงเขาก็มีส่วนดีและส่วนไม่ดีใช่ไหมแต่ถามว่าส่วนที่ไม่ดีแล้ว จริงๆแล้วมันหลายครั้งหลายหนนะผู้หญิงก็เหมือนกันทุกคนนะว่ามันยอมรับลำบากนะที่ว่าสามีไปนอกใจแล้วก็ไปมีผู้หญิงอื่นเนี่ยเพื่อนๆใช่ไหมแต่เราก็ต้องทนน่ะพอถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยอย่าง Natalie เนี่ยกรีนการ์ด Natalie ก็ยังไม่ได้ก็รอเวลาเขาเรียกไปสัมภาษณ์ถ้า สถานทูตเขาเรียกไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะต้องดูว่าพฤติกรรมของผัวเมียเนี่ยเขาอยู่กันแล้วไปกันรอดหรือเปล่าอยู่กันจริงหรือเปล่านะแต่งงานกันจริงหรือเปล่านะใช้ชีวิตอยู่กันจริงหรือเปล่านะซึ่งอันเนี้ยหลายๆคู่หลายๆคนก็บางคนเขาก็ไม่ได้ แต่งงานจริงนะ บางคนเขาก็ไม่ได้อยู่กันจริงนะ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เขาจะต้องลำบากใจ แต่ส่วนของ Natalie เนี่ยเราแต่งงานจริง เราอยู่กันใช้ชีวิตจริง แต่ส่วนที่ลำบากใจก็คือเราลำบากใจว่าสามีเราไปมีผู้หญิงอื่นเนี่ย มันก็หนักเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครมีเหตุการณ์อย่างนี้ก็คอมเมนต์มาได้คุยกันได้นะเพื่อนๆว่ามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะ แต่ Natalie ก็ทนทนทนเอาละนะ ส่วนไม่ดีมีส่วนดีเขาก็มีเราช่วยเราได้นะ โอเค ทีนี้พูดถึงว่าสามี Natalie เนี่ยมาก แบบวีรกรรม มาก คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ 2 ครั้งนะเพื่อนๆ เราก็พยายามทำดี เขาก็พาผู้หญิงอื่นไปเที่ยว พาผู้หญิงคนนั้นไปเที่ยวหลายครั้งหลายครานะ เขาก็บอกเรา เขาก็เสนอเราว่า เดี๋ยวฉันจะพายูไปเที่ยวบ้างนะ โอเค เราก็อยากจะไปนะ บอกเราไปเที่ยวฮาวายกันนะ ก็ plan ที่ว่าจะไปเที่ยวฮาวายกัน โอเคแหละ ก็เราก็ต้องบอกที่ทำงานก่อนล่วงหน้านะว่าเราจะไปเที่ยว เราจะต้องหยุดงานไปเที่ยวสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย ไป vacation สักอาทิตย์หนึ่ง เราก็ลางานเรียบร้อย ซื้อตั๋วกันเรียบร้อยที่เตรียมตัวที่จะไปฮาวาย เขาก็ทำงานยุ่งกระสับกระส่ายอะไรของเขาก็ไม่รู้ แต่เราก็ดีใจนะว่าสามีจะพาไปเที่ยวฮาวาย เพราะเราก็เคยไปมาแล้วฮาวาย ยุคก่อนที่เราไม่ได้ไปอยู่อเมริกา ซึ่งอยู่เมืองไทยแล้วก็มี ได้ทำงานแล้วก็ไปเที่ยวที่ฮาวาย ก็เคยไปมาแล้ว แต่ครั้งเนี้ยคือเราได้ไปกับเขานะ เราก็ดีใจนะ ว่าที่จะได้ไปเที่ยวที่ฮาวายด้วยกัน เราก็เตรียมตัวที่จะไปเที่ยวฮาวายกันนะเพื่อนๆ ลางาน เขาก็พยายามเคลียร์งานให้หมดนะ แต่สามี Natalie เนี่ยเขาเป็นคนติดยามาก่อน แล้วก็คือนิสัยส่วนตัวของเขาเนี่ยนะ เขาเป็นคน nervous มาก เป็นคนก็ กังวล เพราะว่าคือเขาเคยพึ่งคิด อันนี้ Natalie คิดว่านะ เขาเคยพึ่งยาเสพติดไง แต่พอตอนหลังเขาไม่มียาเสพติดแล้วเขาเครียดเขาอะไรก็จะทำอะไรเนี่ยนะ โอ้โห เขาวนอยู่นั่นแหละ ทำงานอะไรนิดเดียวเขาก็วันที่จะไปเนี่ยนะ เขาก็วนๆๆๆ ทำนู่นทำนี่ไม่เสร็จสักที เตรียมนู่นเตรียมนี่ไม่เสร็จสักทีนะ จองตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ไปถึงสนามบินเราก็เร่งเร่งเร่งบอกคุณเราจะต้องไปถึงสนามบินอย่างน้อย2หรือ3ชั่วโมงนะ โอเค โอเค ทัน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  เป็นคนเลทประจำ เป็นคนช้าประจำ ปรากฏว่าพอไปถึงเครื่องนะ พอไปถึงสนามบินนะ จะขึ้นเครื่องเนี่ยนะ เขาเรียกแล้ว เขาเรียกแล้ว เขาปิดเครื่องแล้วเพื่อนๆ เขาปิดเครื่องแล้ว เขาบอกเขาไม่รับแล้วคุณมาช้า ปิดเครื่องแล้วเพื่อนๆ คือหมายถึงว่าเครื่องพร้อมแล้ว เขาปิดประตูแล้วว่างั้นเถอะ เราไปไม่ทัน โอ้โฮ มันเป็นความทุกข์ทรมานใจมากๆ เขาก็เครียดเราก็เครียดแล้วทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ เราก็เร่งเขาอยู่ตลอดเวลา พอไปถึงนะพนักงานที่นั่นก็บอกคุณมาช้าไปแล้ว เครื่องปิดประตูแล้วเขาไม่ให้เข้าแล้ว คุณมาช้า คุณต้องไป นัดงวดหน้าใหม่ ไปเปลี่ยนไฟลต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ คือเขาก็ไม่ต้อง <coughs> ขอโทษค่ะ ไม่ได้คิดเงินหรือว่าไม่ได้เสียนะ เพียงแต่ว่าเราไปช้าเขาก็อาจจะเราต้องเปลี่ยนตั๋วไปคราวหน้าใหม่ใช่ไหมโอเคเราก็ไปทำเรื่องเปลี่ยนตั๋วไปคราวหน้าใหม่เพื่อนๆนะถัดจากนั้นไปอีกประมาณ3อาทิตย์เราก็จะตั้งเปลี่ยนวันที่ใหม่เราก็จะตั้งตั๋วไปใหม่เอาล่ะ โอ๊ยลางาน1อาทิตย์ไม่ได้ไป นอนอยู่บ้านนะไปฮาวายนอนอยู่บ้านโอ้โฮ เขาก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม3อาทิตย์แล้วก็ตั้งหลักไปใหม่เตรียมตัวแพ็กกระเป๋าลางานใหม่อีกแล้ว อ้าวไปใหม่ ไปใหม่อีกครั้งที่2เป็นยังไงเพื่อนๆเป็นยังไงเพื่อนๆไปไม่ทันอีกเหมือนเดิมเพื่อนๆเชื่อหรือไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเพื่อนๆมันเหลือเชื่อไหมไปครั้งที่2ก็ไปไม่ทันอีกเหมือนเดิม โอ้โฮปวดใจมากๆกับสามีปวดใจมากๆบอกนี่มันอะไรกัน ถ้าบอกว่าไม่ไปเสียดีกว่านะ อยู่บ้านมันยังนอนสบาย เอกเขนกอยู่บ้านดูทีวีทำอะไรได้อีกสบายเลยนะแต่ระหว่างที่นั่งรถไปกับเขาเนี่ยนะเวลามันถึงแล้วกูยังนั่งรถอยู่ยังไปถึงสนามบินไม่ได้เลยเนี่ย พอไปถึงสนามบินเครื่องออกไปแล้วเพื่อนๆเป็นไง ครั้งที่2โอ้โฮปวดใจมากๆเลยเจ็บใจมากเลยนะว่าโอ้โฮนี่เป็นกันขนาดนี้เหรอนี่อยู่เป็นถึงขนาดนี้เหรอ ตกเครื่องบิน2ครั้งเพื่อนๆในชีวิต Natalie ก็ไม่เคยที่ว่าไปไหนแล้วตกเครื่องบินนะมีอยู่กับสามีคนนี้แล้วตกเครื่องบินเพื่อนๆเชื่อไหม โอ้โฮจำเป็นชีวิตจิตใจเลยจำจริงๆเลยขับรถกลับมาบ้านกันทะเลาะกันนะ ทะเลาะกันทีนี้คือ เราก็บอกว่ายูทำไมยูทำอย่างงี้ทำไมยูเตรียมของเตรียมอะไรมาเป็นเวลาเป็นอาทิตย์แต่ถึงเวลาเราไปไม่ได้ยูเห็นไหมว่านี่มันเป็นครั้งที่2แล้วนะ เขาก็จะงั้นอย่างงี้ Natalie ก็โมโหโมโหมากๆเลยบอกหยุดพูดเลยนะยูหยุดเลยนะหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ มันไม่หยุดมันพูดใหม่พูดใหม่ใช่ไหมโอ้โฮ Natalie ก็แบบว่าคืออยู่กับคนที่เครียดแล้วอยู่กันแบบนี้นะมันอื้อฮือ มันสุดๆเลยนะ Natalie ก็สุดๆเลยนะบอกยูจะหยุดไหมถ้าไม่หยุดพูดอะนะ Natalie ก็ผลักเลยอะขับรถอยู่ก็ผลักอย่างงี้เลยนะโอ้โฮผลักไปติดประตูเลยอะ บอกหยุดไหมถ้าไม่หยุดนะจะผลักอีกนะ จะเอาอีกเอาให้หลุดประตูไปเลยตายไปด้วยกันเลย Natalie ก็โมโหสุดๆเลยนะเขาก็เลยหยุดเลยไม่กล้านะไม่กล้าเลย พอตอนหลังก็เลยรู้ว่าเพราะว่าทะเลาะกันแล้วบอกให้หยุดอะนะแล้วเขาไม่หยุดอะคือมันเหลืออดเหลือทนน่ะมีอีกทีหนึ่งที่บ้านนะอันนี้ Natalie เล่าให้ฟังแล้วเพื่อนๆไม่ต้องทำตามนะ คือมันเหลือทนไงเพื่อนๆมันสุดทนจริงๆเลยแล้วก็ เขาก็พร่ำอะไรของเขาเราก็รู้แล้วว่าเออเรื่องแค่นี้มันจบเราก็อุตส่าห์จบแล้วนะมีอีกทีหนึ่งอยู่ที่บ้านอยู่เราก็บอกว่า you พูดหยุดพูดได้ไหม you หยุดพูดได้ไหมบางทีเขาก็พูดวกไปวนมาเราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เรารู้เรื่องว่ามันพูดวกไปวนมาบอก เข้าใจแล้ว you เราก็เข้าใจเรื่องของเรา you ก็เข้าใจเรื่องของ you คือคนเรามันไม่เข้าใจกันไงฉันก็เลยบอกให้หยุดๆๆหยุดพูดหยุดเถียงทะเลาะกันอยู่ในบ้านนะ มันมีcandle อะนะ candle คือเทียนอะเทียนที่เป็นอันเนี้ยบอก you หยุดพูดไหมไม่หยุด Natalie คว้าไอ้ candle นี้ได้ Natalie เขวี้ยงตุ้มไปเลย โอ้โฮเฉียดหัวเลย เฉียดเลยจริงๆนะอันนี้ไม่ดีเพื่อนๆอย่าทำตามนะ แต่ Natalie ทำด้วยความโมโหมันอดรนทนไม่ได้จริงๆนะ เนี่ย2ครั้งที่ Natalie ทำไม่ดีนะ แต่ว่ามันเป็นการหยุดคนนี้ได้เหมือนกัน พอหลังจากนั้นพอทะเลาะกันปุ๊บ Natalie บอกให้หยุดนะ you หยุดพูดนะถ้า you ไม่หยุดพูดนะเดี๋ยวถ้าฉันพูดมั่งแล้วฉันเอามั่งแล้ว you จะรู้นะ you เคยเห็นแล้วใช่ไหมโอ้โฮหยุดเลยพอหลังๆ Natalie บอกว่าหยุดพูด stop แค่นี้พอทะเลาะกันแค่นี้พอแล้วเลิกพูดเขาก็หยุดเลย นะอันนี้คือแบบเราไม่รู้จะทำยังไงอย่างงี้ไงเขาก็ไม่กล้าทำอะไรเราหรอกเราก็ไม่ค่อยกล้าทำอะไรเขาหรอกแต่ว่าความโมโหของคนเรามันก็ไม่แน่เหมือนกันนะที่เขาบอกว่าโมโหแล้วฆ่าคนตายมันก็อาจจะมีส่วนได้เหมือนกันเพราะว่าคือคนมันไม่ยอมหยุดอะแล้วเราก็โมโหอะไรเงี้ยแต่เขาอะเป็นคนที่ว่าไม่เอาจริงแต่เราอะเป็นคนเอาจริงไงถ้าเราบอกหยุดแล้วก็คือต้องหยุดอะถ้าไม่หยุดแล้วก็เอาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้ก็เป็นความใจร้อนของเรามาตอนหลังๆ Natalie ก็คิดนะว่าเออการที่เราใจร้อน เราก็ยังโชคดีที่ว่าไม่ได้ทำอะไรรุนแรงมากมายนะแล้วก็เขาก็ คือมันก็ไม่ดีอะนะชีวิตผัวเมียถ้าเป็นอย่างเงี้ยหาความสุขอะไรไม่ได้เลยเพื่อนๆเอาล่ะนะก็ใช้ชีวิตด้วยกันกระท่อนกระแท่นมาหลังๆมาเนี่ยนะไม่เคยได้ไปไหนกันเลยเพื่อนๆไม่เคยได้ไปไหนเลยเพราะว่าเขาเป็นอย่างงี้ แล้วก็ไม่เคยคิดอยากจะไปไหนเขาเลยนะตอนหลังๆเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนต่างคนต่างกินต่างคนต่างอยู่ Natalie ก็นับวันรอที่ว่าจะได้ไอ้กรีนการ์ดเนี่ยที่จะได้ไปเที่ยวกลับมาเยี่ยมพ่อแม่ที่บ้านนะแล้วก็ รอประมาณปีครึ่งได้มั้งนะเพื่อนๆประมาณปีครึ่งได้มั้ง แล้วก็เขาก็เรียกไปสัมภาษณ์พอไปสัมภาษณ์เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติหรอกเราก็ใช้วันที่สัมภาษณ์อะนะขับรถต่างคนต่างไปเพื่อนๆไปที่เดียวกันผัวเมียแต่ไม่ขับรถไปด้วยกันต่างคนต่างขับรถไปแล้วไปเจอไปสัมภาษณ์ก็ยังดีนะเราไปสัมภาษณ์แล้วมันผ่านอะ เพราะว่า คือคนสัมภาษณ์อะนะเขาก็ดูออกไงว่าเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสมัยนั้นเนี่ยเรามีรูปแต่งงานเรามีรูปที่มีรูปแบบไปเปิดให้เขาดูว่าเราใช้ชีวิตด้วยกันนะจริงๆว่าเรากินอยู่ด้วยกันนะเราแต่งงานกันจริงนะแต่ปรากฏว่าไอ้คนสัมภาษณ์เนี่ยมันดูพฤติกรรมเราแค่นั้นเอง สามี Natalie บอก you ไม่ต้องไปหรอกรูปเลิกอะไรเนี่ยไม่มีความสำคัญหรอกอ้าว you รู้ได้ไงไม่สำคัญเขาบอกว่าสำคัญที่ว่าเขาอะทำงานแล้วก็เสียภาษีถูกต้องหรือเปล่าแล้วปีหนึ่งเขาเสียภาษีเท่าไหร่ เขารับผิดชอบชีวิตเราได้ไหมเขาสปอนเซอร์เราได้ไหม เขาบอกว่าคนที่สัมภาษณ์เขาดูตรงนี้บอกอันนั้นก็มีส่วนจริงนะถ้าเพื่อนๆได้แต่งงานกับ American citizen แล้วก็ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งเสียภาษีอย่างถูกต้องเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าจะ apply ได้ง่ายๆแล้วก็ กรีนการ์ดก็ได้มาง่ายๆนะสรุปแล้ววันนั้นก็ผ่านแล้วก็ได้กรีนการ์ดมาทีนี้ก็โอ้โฮดีใจมาก Natalie ก็ดีใจมากโอเคแหละเราก็ขอบคุณเขานะว่าที่ ผ่านมาได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามทำที่ดีที่สุดนะ ก็ได้กลับมาเมืองไทยนะเพื่อนๆพอกลับมาเมืองไทยโอ้โฮตอนนั้นช่วงนั้นน่ะ7ปีค่ะเพื่อนๆกลับมาเมืองไทย มาเจอพ่อพ่อนอนไม่สบายอยู่โรงพยาบาลลงเครื่องบินมาปุ๊บมาเจอพ่อโอ้โฮกอดพ่อร้องไห้เลย7ปี7-8ปีนะกว่าจะได้กลับมาเจอพ่อแม่ อันเนี้ยเราก็ไม่ลืมบุญคุณเขาถ้าเขาไม่แต่งงานให้เราเราก็ยังไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านก็อาจจะอยู่เป็นคนผิดกฎหมายอยู่ที่อเมริกาทำงานอยู่อย่างนั้นแหละแต่ แล้วก็พอกลับมาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โฮ มัน คือมันดีใจอะส่วนหนึ่งมันก็ดีใจทำงานแล้วก็เก็บเงินมาส่งเงินให้ลูกด้วยนะแล้วก็ให้เงินพ่อแม่พ่อแม่ก็ เริ่มแก่นะแต่เราก็ยังต้องทำงานอยู่ที่นั่นต่อไปแล้วก็กลับมาเยี่ยมพ่อแม่ได้เดือนแล้วก็กลับไปใหม่กลับไปใหม่ก็ไปสู้ชีวิตใหม่กับเขาแหละเพื่อนๆนะชีวิตมันยังต้องสู้ต่อไปแล้วก็บ้านหลังนั้นเราอยู่ด้วยกันประมาณสัก ปีครึ่ง2ปี Natalie รักมากเลยบ้านหลังแรกที่เราซื้อแล้วอยู่ด้วยกันกับสามีเนี่ยนะแล้วคือเขาก็ซ่อมบ้านขายบ้านพอบ้านหลังนี้นะพอวันที่ Natalie กลับมาบ้านมาเยี่ยมพ่อแม่นะโอ้โฮ พอกลับไปเนี่ยนะ ห้องน้ำ Natalie คือเราแบบเหมือนกับแยกห้องกันอะไรอย่างเงี้ยแยกใช้ห้องน้ำกันมีห้องน้ำ2ห้องเขาเปลี่ยนหมดเลยเขาทุบห้องน้ำแล้วทำใหม่หมดเลย นะห้องบางห้องคือกำลังทาวน์เฮาส์ก็ยังดีๆอยู่อะนะแต่เขาก็แบบ อยากจะทำแล้วก็ขายไงพอเขาทำเสร็จนะบ้านนั้นซ่อมประมาณอยู่ปีครึ่งเนี่ยนะซ่อมทุกวันน่ะคนนู้นมาทำหน่อยคนนี้มาทำหน่อยคนงานเขาบ้างจ้างคนนู้นคนนี้มาทำบ้างนะทำจนดีน่าอยู่สุขสบายมากเลยเพื่อนๆ Natalie ก็รักบ้านหลังนั้นมากเลยเสร็จแล้วอยู่กันได้ปีครึ่ง2ปีเขาบอกเขาจะขายบ้านหลังนี้แล้วบอกโอ้โฮ Natalie นั้นร้องไห้โฮเลยบอกอยู่บ้านหลังนี้เนี่ย เขาซ่อมอะนะเขาสั่งของมาอย่างเดียวเพื่อนๆ สั่งของมาแล้ว Natalie เป็นคนคุมคนงานเป็นคนดูทุกอย่างเลยซ่อมนู่นทำนู่นทำนี่มาอันนี้จัดอันนู้นไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาจัดอันนี้นะพอถึงเวลาเขาจะขายบอกอยู่ก็ไปซื้อบ้านอื่นขายเขาบอกไม่ได้จะขายหลังนี้แหละ แล้วก็ขายหลังนี้แล้วก็ได้เงินมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะแล้วก็ไปซื้อหลังใหม่เพื่อนๆ ไปซื้อหลังใหม่ซึ่งหลังนั้นน่ะเราก็ไม่เห็นดีด้วยเลยเพื่อนๆ แล้วก็มันมีอุปสรรคหลายๆอย่างที่บ้านหลังนั้นอีกด้วยนะมัน แล้วเอาไว้เดี๋ยวมาเล่ากัน EP 15นะเพื่อนๆ EP 15เดี๋ยวมาเล่าถึงบ้านหลังนั้นว่ามันดีไม่ดียังไงแล้วก็มันเป็นอีกชีวิตอีกอย่างหนึ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะที่เขาบอกว่าเปลี่ยนที่อยู่ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงด้วยนี่แหละเปลี่ยนบ้านหลังใหม่นี่แหละนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาพบกัน EP 15นะถ้ายังไงคลิปนี้เพื่อนๆชอบแล้วติดตามนะ Natalie กดติดตามกด Subscribe กดไลค์นะแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆนะแล้วก็มาดูกันมาพบกัน EP 15 ต่อไปค่ะวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะไปก่อนแล้วค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกเช่นเคย Natalie ค่ะนะพบกันอีกแล้ว EP 15 นะ EP 15 แล้วค่ะเพื่อนๆ Buddy 15 Buddy say 15 15 15 15 Buddy say hi sit Buddy say hi sit 15 แล้วค่ะเพื่อนๆ EP 15 แล้วนะ <laughs>